ก็เจออีกนะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์การดึงข้อแบบใหม่นะครับ ว่าจะลองสักสองครั้งจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ตอนนี้สุขภาพไม่ค่อย 100% นะครับ ออกกำลังกายมา 10 วันมาสักครู่นี้ ก็คิดว่าคงมีแรงเหลือนะครับ ที่จะทำสักสามครั้ง แต่จะถึงหรือไม่ ก็ลองดูครับ เสียเวลา มาครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย มันละลายละลาย อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว เธอไม่ได้มากับใครใช่ไหม หรือว่ายังไง เธอชอบอะไรอะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอ ฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอก แค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน่ะมันน่ะมีแต่รัก จริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ ถึงหน้าตาไม่ดี แต่ฉันก็มีหัว
ก็สุดยอดครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับ คลิปหน้าจัดเต็มกว่านี้นะครับ น่าจะ 10 สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ